ฝึกอ่านหนังสือมานะมานี ป 1 บทที่6 ป อู ปู นอ อา นา ปู นา มอ อี มี สอ อี สี ดอ อำ ดำ ปู นา มี สี ดำ ตอ โอ โต กอ ไม้ไต่คูก็ มอ อี มี หอ อู หู สอ อี สี ดอ อำ ดำ โต ก็ มี หู สี ดำ หอ อู หู ตอ โอ โต มอ อี มี ปอ อู ปู นอ อา นา หู โต มี ปู นา มอ อา มา นอ อี นี มา นี จอ อะ จะ ตอ อี ตี ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา มา นี จะ ตี ปู นา ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา ปอ ไอ ไป นอ ไอ ใน รอ อู รู ปู นา ไป ใน รู มอ อา มา นอ อี นี มา นี ทอ เอ เท ยอ อา ยา มา นี เท ยา ทอ อา ทา หอ อู หู ตอ โอ โต ทา หู โต มอ อา มา นอ อี นี มา นี ทอ อา ทา ยอ อา ยา บอ เอา เบา บอ เอา เบา มา นี ทา ยา เบา เบา ตอ โอ โต อ เอา เอา ขอ อา ขา กอ เอา เกา หอ อู หู โต เอา ขา เกา หู แบบฝึกให้อ่านว่า ทอ อำ ทำ ทอ อำ ทำ นอ อำ นำ ยอ อำ ยำ รอ อำ รำ กอ อำ กำ จอ อำ จำ ดอ อำ ดำ ตอ อำ ตำ ชอ อำ ชำ ทอ เอ เท อ เอ เอ ยอ เอ เย กอ เอ เก มอ เอ เม สอ เอ เส หอ เอ เห ขอ เอ เข ทอ อา ทา ทอ เอ เท ทอ ไอ ไท ทอ อำ ทำ ทอ เอา เทา รอ อา รา รอ เอ เร รอ ไอ ไร รอ อำ รำ รอ เอา เรา ขอ อา ขา ขอ เอ เข ขอ ไอ ไข ขอ อำ ขำ ขอ เอา เขา บอ อา บา บอ เอ เบ บอ ไอ ใบ บอ อำ บำ บอ เอา เบา ตอ อา ตา ดอ อำ ดำ ตา ดำ ทอ อำ ทำ นอ อา นา ทำ นา พอ อา พา ปอ ไอ ไป พา ไป ทอ ไอ ไถ นอ อา นา ไถ นา นอ อา นา ทอ อี ที นา ที สอ อี สี ดอ อำ ดำ สีดำ ขอ อำ ขำ ดอ อี ดี ขำ ดี มอ อี มี รอ อำ รำ มี รำ นอ อา นา ดอ อำ ดำ นา ดำ จอ อำ จำ คอ อำ คำ จำ คำ จอ อำ จำ จอ เอ เจ จำ เจ กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร รอ เอ เร รอ ไอ ไร เร ไร มอ โอ โม มอ เอ เม โม เม ยอ โอ โย ยอ เอ เย โย เย ทอ เอ เท ยอ อา ยา เท ยา ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทา ยา ชอ อา ชา ดอ อำ ดำ ชา ดำ กอ อำ กำ ยอ อำ ยำ กำ ยำ ตอ อำ ตำ รอ อา รา ตำ รา งอ อา งา ดอ อำ ดำ งา ดำ จอ อำ จำ ปอ อี ปี จำ ปี กอ อำ กำ รอ ไอ ไร กำ ไร ทอ อำ ทำ มอ ไอ ไม ทำ ไม จอ ไอ ใจ ดอ อำ ดำ ใจ ดำ นอ อำ นำ ปอ ไอ ไป นำ ไป ลอ อำ ลำ ยอ ไอ ไย ลำไย ตอ อะ ตะ บอ ไอ ใบ ตะไบ หอ อา หา กอ อำ กำ รอ ไอ ไร หากำไร กอ อา กา สอ อี สี ดอ อำ ดำ กา สี ดำ รอ อำ รำ ดอ อี ดี ดอ อี ดี รำ ดี ดี ขอ อา ขา กอ อำ กำ ยอ อำ ยำ ขากำ ยำ ทอ อำ ทำ จอ อำ จำ จอ เอ เจ ทำ จำ เจ ทอ เอ เท กอ อะ กะ ทอ อะ ทะ เท กะ ทะ จอ อะ จะ ทอ อำ ทำ ดอ อี ดี จะทำ ดี ตอ อา ตา สอ อี สี ดอ อำ ดำ ตา สี ดำ หอ อู หู บอ เอา เบา บอ เอา เบา หู เบา เบา ดอ อู ดู ขอ เอา เขา ทอ อำ ทำ นอ อา นา ดู เขา ทำ นา ทอ อา ทา ยอ อา ยา สอ อี สี ดอ อำ ดำ ทา ยา สี ดำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ